สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วิเคราะห์บอลแบบเจเจใน OKJdum สนับสนุนโดย คู่3ทุ่มตรงนะพวกแกนะ ไปที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะจ๊ะแมนเชสเตอร์โดนไป7 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนะเจอกับนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะ โดยยูไนเต็ดของเอริกเทนฮาก5เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ก็เป็นการแพ้แดงเดือด 0-7 นั่นแหละนะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันชนะ 2 แพ้ 3 ฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะ แต่ว่า head to head ยูไนเต็ดเหนือกว่านะจ๊ะ5เกมล่าสุดที่เจอเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้เซาท์แฮมป์ตันมาก่อนนะอ้าวตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามหน่อยก็แล้วกันยูไนเต็ดวันนี้ประตูเป็นตะเป็นเฮ้เหมือนเดิมแบ็คขวาเดียโก้เสาแรกไม่มองเสา 2 ไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายลุกเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพียวชอนะคู่สรักแชมป์โลกนะราฟาเอลวารานและลิซานโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วมาติเนสนะตรงกลางใช้เฟร็ดเฟ่เล่นร่วมกับพี่บ่าวกระเสมวิโรจน์และบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเป็นตัวรุกทางซ้ายเป็นด็อกเตอร์มาคัสจังหวะโคตรดีฟอร์ว่าโคตรฮอตมาให้เจ๊กอดทีแรดฟอร์ด MBE ทางขวาเป็นอันโตนี่เดอะหมุนนะจ๊ะและกองหน้าตัวเป้าพี่ว่าววาเววาลเวคฮอสนะส่วนซัมตันทีมเยือนประตูเป็นกาวินบาซูนูแนวรับก็มีพวกเอนสลีเมดแลนนายานเบตนาเรกอาเมลเบล่าคอตแชปแล้วก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์สนะตรงกลางเจมส์วอร์ดพราวส์กัปตันทีมโรเมโอลาเวียแล้วก็โมเมดเอลยูนุซี่ตัวรุกจะมีเตลวาลคอตนะคามาดินซูเลมาน่าและกองหน้าตัวเป้าเชอาดัมส์นั่นเองนะจ๊ะคู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะ 2 ประตูพวกแกถึงจะโอเคนะ 1 ประตู ตัวชาไปแถบเป็นน้ำพลึกอะไรแบบนี้ซึ่งจะดำดูแล้วยูไนเต็ดต้องเรียกความมั่นใจเรียกแรงศรัทธาจากแฟนบอลกลับมาวันนี้เล่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดด้วย 2 ประตูจะดำว่าไปถึงนะเผลอๆยิงเซาแธมป์ตันทะลุด้วยซ้ำไปนะเพราะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum TikTok Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางเลยนะอีหอยหลอดนะเอาขอให้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันกันแล้วกัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปเว้ย